ชุดสืบสวนตำรวจนครบาลเข้าควบคุมตัวนายอำนวยเกียรติดอนเมืองนะครับผู้ต้องหาตามหมายจับ7หมายในข้อหาเกี่ยวกับพรบ.การพนันและให้พักพิงบุคคลต่างด้าวจัดให้มีการเล่นการพนันและทำกิจกรรมมั่วสุมที่เสี่ยงต่อการแพร่เชื้อครับนายอำนวยถูกจับในร้านก๋วยเตี๋ยวย่านพระราม 4นะครับก่อนที่จะถูกนำไปสอบปากคำที่สน.ทุ่งสองห้องตำรวจยืนยันข้อมูลนะครับว่านายอำนวยเนี่ยมีส่วนเกี่ยวข้องกับบ่อนการพนันที่เรียกว่าบ่อนดอนเมืองครับบ่อนนี้ตั้งอยู่ที่ซอยสรงประภา 1และเมื่อวันพุธที่ 27 สิงหาคมที่ผ่านมาเจ้าหน้าที่กรมการปกครองและตำรวจสน.ดอนเมืองเนี่ยบุกเข้าไปจับนักพนันได้กว่า 200 คนพร้อมกับของกลางอุปกรณ์การเล่นพนันแล้วก็เงินสดจำนวนหนึ่งนะครับ
ตำรวจไปพบข้อมูลนะคะว่านายอำนวยเนี่ยเป็นเจ้าของพื้นที่และสถานที่ทำบ่อนค่ะแต่ว่านายทุนและคนที่ดูแลบ่อนอันนี้เป็นอีกชุดหนึ่งค่ะโดยเชื่อว่ากลุ่มนายทุนคือกลุ่มที่มีชื่ออักษรย่อต่อเต่าที่ผ่านมาบ่อนดอนเมืองเนี่ยถือว่าเป็นบ่อนที่ถูกจับบ่อยครั้งนะคะถ้ามานับดูแล้วคุณผู้ชมเขาบอกว่าถูกจับมาไม่ต่ำกว่า 20 ครั้งในรอบ 5 ปีที่ผ่านมาแต่ปรากฏว่าพอจับไปแล้วก็กลับมาเปิดใหม่อีกได้ตลอดก็เลยทำให้การจับกุมครั้งล่าสุดเนี่ยค่ะมีผลทำให้ผู้บังคับการตำรวจนครบาล 2 ผู้กำกับการสน.ดอนเมืองและรองผู้กำกับการสารวัตรรวมถึงผู้ที่เกี่ยวข้องเนี่ยถูกย้ายรวมๆแล้ว 6 คนด้วยกัน